จากร้านบายพาสเบาะนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA VIOS ปี 2007 นะครับ เปลี่ยนเบาะคู่หน้าเป็น NISSAN TEANA J31 นะครับ เป็นเบาะผ้า Alcantara นะครับ ซักทำความสะอาดเรียบร้อย เบาะใหญ่เลยนะครับ ตัวนั่งค่อนข้างใหญ่ ตัวพิงค่อนข้างใหญ่ ฟังก์ชันการใช้งานปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางครับ เลื่อนหน้า ถอยหลังครับ ยกหน้า หน้าลง อันนี้ยกหลังครับ หลังลง ปรับเอนนอนครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีกระเป๋าให้สองข้างนะครับ ซ้ายและขวาเลย เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่งปรับไฟฟ้าอยู่ 6 ทิศทางนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีรองน่องตัวนี้พับเก็บได้ครับ ถอยหลัง ก็เอนนอนครับ การติดตั้งแปลงขาต่อเหล็กจากเบาะนะครับ ไปหารูเดิมของรถเนาะไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับ รับประกันงานติดตั้งให้นะครับ ดูแลให้หลังการขายยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี 085-090-3855 ขอบคุณครับ